โยปจิจจสมุปปาทังปัสสติโสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมนี่เป็นคำสอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนไว้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องปฏิจจสมุปบาทว่าเป็นเรื่องที่ควรสนใจศึกษาให้มากนะคะการเห็นปฏิจจสมุปบาทนี่ถือเป็นการเห็นพระพุทธเจ้าในฐานะที่เป็นผู้ตรัสรู้ธรรมอันนี้เราก็เน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญนะต่อไปก็จะมาให้เทคนิคการเข้าถึงเข้าใจแบบง่ายๆนะคะแบ่งเป็น3 part part ที่1คือเข้าใจความหมาย part ที่2คือท่องจำและ part ที่3คือเจาะนะคะเอาล่ะเรามาดูความหมาย part ที่1กันก่อนปฏิจจะแปลว่าอาศัยกันและกันสมุปบาทแปลว่าเกิดร่วมกันรวมความคือธรรมอันอาศัยกันและกันเกิดขึ้น ต่อไป part ที่2ท่องจำนะคะ part นี้ให้ทุกคนท่องแบบไม่ต้องคิดอะไรมากท่องเหมือนตอนที่เราท่องสูตรคูณสมัยเด็กก็ได้หรือจะท่องไปแบบนกแก้วนกขุนทองก่อนเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ part นี้ถ้ายังจำได้ไม่ดีอย่าเพิ่งข้ามไป part ที่3โอเคไหมเมื่อมั่นใจว่าจำได้ดีแล้วนะคะถึงจะขึ้นไปภาพที่3 part ที่3อันนี้ก็ให้เห็นนะคะว่าท่องตามนี้นะการท่องตามทั้งสายเกิดคืออนุโลมและสายดับคือท่องแบบทวนแบบปฏิโลมท่องจนขึ้นใจ เมื่อขึ้นใจดีแล้วก็ไป part ที่3ได้ก็คือเจาะลงไปแบบทะลุปลุกโปร่งให้เห็นวงจรกันไปเลยนะคะว่าวงจรนี้ตามภาพนะคะอะไรคืออะไรมีความหมายว่าอย่างไรนะคะหรือว่าที่เราฝึกท่องไปนั้นเนี่ยความหมายแท้จริงมันเป็นเช่นไรนะคะเริ่มที่อวิชชา อวิชชาก็คือความเขลาหรือว่าความไม่รู้จริงไม่รู้จริงในเรื่องอะไรโดยเฉพาะเรื่องทุกข์ที่อยู่ในอริยสัจสี่แล้วก็เจาะลงไปที่อริยสัจสี่คือควรจะรู้ให้มากกว่าทุกข์ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคต้องเข้าใจให้หมด ไม่งั้นถ้าเข้าใจไม่หมดเราจะมีคำว่าอวิชชาติดอยู่นะคะต่อไปสังขารคือความปรุงแต่งปรุงแต่งออกมาทั้งทางกายวาจาใจออกมาเป็นฝั่งกุศลบ้างละฝั่งอกุศลบ้างละอันนี้คือเรียกว่าสังขารต่อไปวิญญาณนะคะก็คือปฏิสนธิวิญญาณที่ไปเกิดในครรภ์มารดาแล้วทำให้มีภาคต่อเกิดเป็นการรับรู้ ต่อไปนามรูปเน้นไปที่กายกับใจนามรูปคือกายกับใจเอาละรูปนี้คือร่างกายอันเกิดจากมหาภูตรูป4หรือธาตุ4อันได้แก่ดินน้ำลมไฟส่วนนามก็คือตัวจิตใจเลยนะคะถัดจากนามรูปเป็นสลายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ต่อไปผัสสะผัสสะนี่แปลว่าการกระทบกัน กระทบกันผ่านอายตนะผ่านสลายตนะนะคะก็คือเสียงกระทบหู กลิ่นกระทบจมูกรสชาติกระทบลิ้นสัมผัสกระทบกายคิดและรู้สึกกระทบใจแล้วก็สิ่งที่เห็นกระทบตานะคะมันจะทำงานด้วยกันระหว่างสลายตนะและผัสสะนะคะก่อเกิดเป็นเวทนาเมื่อกระทบแล้วเราจึงเกิดความรู้สึกนะคะรู้สึกออกมาว่าสุขทุกข์หรือเฉยๆหลังจากนั้นเกิดตัณหาตามมาตัณหาคือความอยากความทยานอยากโดยเฉพาะมนุษย์ทุกคนถ้ารู้สึกว่าทุกข์ หรือรู้สึกว่าเฉยๆนี่คือไม่อยากจะเอาแต่พอสุขเนี่ยอยากจะอยากและอยากสุขเรื่อยๆสุขเรื่อยๆอย่างนี้นะคะแล้วเกิดการยึดก็คืออุปาทานก็คือไปยึดในความสุขอันนั้นน่ะขึ้นมาเป็นยึดให้เกิดอารมณ์อยู่บ่อยๆหรือยึดมั่นว่าตัวเราควรจะมีความสุขก็กลายเป็นยึดมั่นในตัวในตนว่าควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะหลังจากอุปาทานก็คือภพในที่นี้หมายถึงตัวจิต ที่มีพลังงานไปสถิตเสถียรเปลี่ยนไปตามกรรมไปตามกรรมการกระทำของเราที่มันจะแล่นขึ้นลงแล่นในไหนใน31ภพภูมินั่นแหละค่ะ ต่อไปชาติอันนี้นะคะแปลว่าการเกิดมีพร้อมทั้งร่างกายแล้วนะคะแล้วก็มีการปรากฏแห่งขันธ์อันนี้เรียกว่าชาติเมื่อมีชาติจึงมีชรามรณะ ก็คือความแก่ความตายเมื่อมีความแก่ความตายแน่นอนว่าจะเห็นว่าความทุกข์ก็เกิดตามมา เมื่อทุกข์ตามมาจึงมีน้ำตาค่ะมีความโศกเศร้าคร่ำครวญเป็นวงจรอย่างนี้นะคะหมุนวนไปเรื่อยๆถ้าอยากจะดับ นะคะก็ท่องไปตามแนวทางของการทวนแบบปฏิโลมนะคะ สิ่งนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าตถาคตจะอุบัติเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามความจริงนี้ก็จะมีปรากฏอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าท่านทรงเป็นผู้เข้าไปตรัสรู้เข้าถึงแล้วชี้ทางบอกแสดงวางเป็นแบบเปิดเผยนะคะเพื่อให้เรารู้และเข้าใจวงจรนี้ค่ะ